อ๋อ ซาลาเปาหมั่นโถว มันคล้ายๆเหมือนแพนเค้กเนาะ
แพนเค้กมันเป็น
เออ
ไส้ถั่ว
ข้างในจะเป็นถั่วนะ
ถั่วดำ โอ้ย
มาอีกแล้วในแผ่น ว้าว สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาถึงเชียงตุงนะคะ เมื่อวานเนาะ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายตอนที่เรากลับจากตองจีนะคะ แล้วก็เราก็ไปแวะเที่ยวทางนู้นเนาะ ตอนขากลับไม่ได้ถ่าย
ไป ไป ไป
มาถ่ายอีกวันที่เชียงตุง
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะคะ เราจะมาเที่ยวตลาด อันนี้เขาสร้างใหม่
หอนาฬิกา เป็นหอนาฬิกาแห่งเมืองเชียงตุงครับ
เขาสร้างใหม่ ข้างในก็เป็นเฮ็ดใหม่
เจ้า อะไร 9 โมงอะน่ะ
เอามา ถึงอ่ะ
เนาะ
ถึงที่นี่
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในบริเวณตลาดเชียงตุงแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของตลาดเชียงตุงในวันนี้ตอนเช้านะคะ
ขนาดเมืองเปิ้นอันนั้นยังบ่ทันใส่
รู้สึกว่าเปิ้นเฮ็ดใหม่เนาะ หลังคาเนี่ย
หลังคาใหม่
รู้สึกว่าเขาจะปรับปรุงใหม่เนาะ เนี่ยค่ะ หลังคาค่ะ เขาจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้
เปลี่ยนปิด เปิ้นปิด
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวซอยนะคะ ข้าวซอยเชียงตุง ก๋วยเตี๋ยวเชียงตุง
น้ำหนังเนาะ น้ำหนัง หนังกระทะนี่นะ
นะคะ ผลไม้ก็จะขายเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ตะกร้าแล้วก็เอามาขายแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
น่าจะปองอะไรอยู่ยากของ
<laughs> นี่ค่ะ
เอามาหมูไงปีเออ อะไร
เขาจะใส่ตะกร้าแล้วก็มาขายแบบนี้นะคะ
ลำไยลูกใหญ่ นี่ไปเปลี่ยนเฮือนเฮาดีกะ งามกันนี่ นี่เป็นโตนี่เป็นตัง
อันนั้นเป็นโต๊ะอันนี้เป็นเก้าอี้ น่ารักดี เมื่อวานนะคะ ออกจากตองจีมา ตอนแรกก็กะว่าจะ นอนที่กาลี่นะคะ แต่ว่า มาถึงกาลี่ประมาณ 2 โมงบ่าย 2นะคะ มันเช้ามากเลยก็เลย ตัดสินใจมาถึงเชียงตุงเลย ก็มาถึงเชียงตุงประมาณ 4 ทุ่มนะคะ ประมาณ 4 ทุ่มมาถึงเชียงตุง กินข้าวซอยกันนะคะ มาถึงแล้วร้านข้าวซอย
นั่งนั่งนั่งจะนั่งอ่ะ กินเนี่ยเนาะนั่นไอ้ข้าวโถด้วยกันอ่ะ
นี่เป็นสังเลย อ๋อ ซาลาเปาหมั่นโถ
งานนี้เป็นตั้มปีตั้มกินแค่
โอเค
มา
พ่อนี่ก็ว่า พ่อนี่ก็ว่า อ๋อ
นี่เป็นห้องสังฆา
ม้วนใส่ถั่ว
คล้ายๆมันคล้ายๆเหมือนแพนเค้กเนาะ
ใส่ถั่วข้าวใส่ถั่ว
แพนเค้กมันเป็น
ไส้ถั่ว
ขนมยัดไส้ถั่วปิ้ง
ไม่ไปลง
ลงสื่อกินเลย
เพื่ออะไรอันนี้เป็นลูกๆนะ ปอก น้องกวนเนี่ยที่ปานปากกันนะเต้ฮะเนาะขโมยในปอดิ
เป็นลูกเขียวเป็นข้าวบุญเลยค่ะ
แต่คนไทยก็มาเอาลงกวนเนี่ยขำปานปากกันนะ
นี่เป็นแป้งนะคะในมี
ยัง18อ่ะข้าวเหนียวเมืองไทยเนี่ย
แป้งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่เป็นถั่วหลามค่ะ
นี่เป็นไส้ถั่ว
อ๋อใช่อ๋อ
เป็นเนื้อหวานเหรอ อร่อยอะ
นี่ อย่างนี้เนาะ ข้างในจะเป็นถั่วนะ
กินแล้วมันอร่อย
หวาน อร่อย
เนี่ย
เอาถั่วมันเยอะๆหน่อย
ค่ะ
ร้อน
ปั่นจิ้มทางไหน มันจับติดใจนี่
อร่อย
เอาที่มันถั่วละลายหน่อยทำไม
เพราะที่มีถั่วในหวานอยู่ ก็ที่มีถั่วจังแค่ละ
ข้างในจะเป็นถั่วนะคะ
ถั่วดำ
ถั่วดำ
โอ้ย
เดี๋ยวมา
ถ้าขายตังวันก็เหมือนซาลาเปาอะนะ
เสียดายจุง 很好，很好。
โอเคแล้วนะ เกี่ยวเสื้อหัวดิกะ เสื้อหัว ได้เลย
แต่อันนำข้าวซอยสุดเจ๋งเป็นคนนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กินข้าวซอยเสร็จแล้วนะคะ เราจะมากินนานปยานะ หรือว่าโรตีโอ่งนะคะ ข้าวซอยเผ็ดมาก
เป็นพริก
ต้มน้ำได้น้ำว่า กินโรตีโอ่งนะคะ ใช่ค่ะ คนเต็มเลย โอ้ย ร้านนั้น คนเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะมาก
มีที่นั่งอ่ะ
ข้างใน
อะไรอะ มีร้าน
กาแฟ
กาแฟ
ก็จะมีสองร้านนะ ร้านนี้แล้วก็กับร้านนี้นะคะ สอง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะคะ อันนี้เนาะ เป็นโรตีโอ่งนะคะ หรือว่านันปยาเนาะ กินกับถั่วเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งที่โรตีนะคะ แป้งโรตี เดี๋ยวเขาจะเอาใส่ อ๋อ อยู่ข้างใน ว้าว สุดยอด มาอีกแล้ว ในแผ่น ว้าว
มาเนี่ยมาเนี่ย
คนตัวเล็กๆ ตัดไปแล้วยาปีแล
65
ชาวซิงอ่ะอ๋อ65 ปีแล้วนะคะ อายุ65 ปี ตัวเล็กนิดเดียว
เราผู้ใหญ่
โรตีโอ อันนี้ละพะเย
ชานม
ชานม
ต้นตำรับของ
พม่า อันนี้ชานมพม่านะคะชานม
ไปเนี่ยถ้าเจอนะ โอเค เอาอย่าง เอาพี่เหรอ
ทำไมไม่ล่ะเอาละพะเยเรามากินละพะเยนั่น
ไปอ่ะ
เนี่ยไอ้เนี่ยหาไอ้เนี่ยนี่ ฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็ไปทานโรตีโอ่ง แล้วก็ ละพะเยเนาะ ก็ออกมาแล้วนะคะ อันนี้นะสั่งอาหาร เที่ยงอ่ะดิ
อ๋อ
บอกเรียนอ่ะ ไปตลอดเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากตลาดเชียงตุงมาแล้วเนาะ ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ รอติดตามได้ในคลิปหน้าได้เลยนะคะหากชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้อินมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อนะคะ
ไป
เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ไปเลย